สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านหนองคูอำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้เกษตรวันหยุด ช่วงเทศกาลวันหยุดก็ได้จะกลับมาดูแลสวน นะครับที่ ชัยภูมิ วันนี้เราจะมาดูไร่มันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลังที่เราใช้ปลูกเป็นมันสำปะหลังพันธุ์แขบดำ ที่ เหมาะกับ พื้นที่ดินทราย นะมันตัวนี้ อายุประมาณสองเดือน กับอีกสิบกว่าวันนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้ พื้นที่จังหวัดบ้านหนองคู ฝนยังไม่ตกเลยนะครับ ประมาณ เกือบเดือนแล้ว สภาพดินก็จะ แข็งแห้งแล้งครับ อันนี้คือต้นมันสำปะหลังพันธุ์แขกดำที่ เราปลูก นะครับ ครับ ซึ่งเมื่อเรามาดูด้านล่าง จะพบว่า มีรอยแตกร้าวของดินนะ นั่นหมายความว่า เมื่อมีรอยแตกร้าวของดินก็คือมันก็จะเริ่มลงหัวนะครับ ครับมันเริ่มลงหัวแล้วแต่ปัจจัยสำคัญหลักก็เลยคือ เริ่มลงหัวแล้วครับมัน ก็จะมี หลายๆจุดนะครับ ช่วงนี้ยังใส่ปุ๋ยไม่ได้นะเพราะว่าฝนฟ้าไม่ตกต้องเราไปดูฝั่งนู้น ครับ มันสองเดือน กับอีกสิบกว่าวันนะครับ ต้นก็จะสูงก็ประมาณเมตรกว่า ครับ มาดูด้านล่างนี่ครับมันก็จะมี ต้นเล็กต้นโตบ้างครับตาม ครับ ครับดินเริ่มแตกนะครับ ช่วงนี้ก็จะถางหญ้ารอไปก่อนเมื่อวานก็มาทำการ ถางหญ้าที่ไร่มัน นะ เพื่อเตรียมที่จะใส่ปุ๋ย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มดูว่า สองเดือนครึ่ง มีหัวเป็นยังไงบ้างครับ ก็จะมีราก ปล่อยรากแขนงนี่ครับเริ่มมีหัวแล้วครับ นี่ครับ เริ่มลงหัวบ้างแล้ว ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ หัวมัน ก็จะเริ่มมี